สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ วันนี้คอนเทนต์เป็นเกี่ยวกับเรื่องเล่ากันบ้างนะ Storyteller สำหรับจากผมเองนะ เพราะว่าปล่อยบทความกับคอนเทนต์เชิงเทคนิคมาเยอะมากละ เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการขายนะครับ โดยเฉพาะการขายแบบ international นะ แบบต่างประเทศนะ ผมเองถือว่าเป็นเซลล์ที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างนะครับ จากหลายๆท่านเนี่ย แล้วก็มันจะต้องไปหาลูกค้าใหม่ด้วยตัวเองนะครับ กับคนต่างชาติ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันมีความท้าทายอยู่มากเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มี connection อะไรเลยแม้แต่รายเดียวเนาะ แล้วผมทำได้ยังไงนะครับ อันนี้อาจจะ inspire หลายๆคนได้ว่าถ้าเกิดว่าเรามั่นใจเนี่ยว่าเราเป็นเซลล์อะเอาจริงๆเราขายได้ทั้งโลกเลยนะ ต้องบอกว่าขายได้ทั้งโลกนะครับ ก็คือสมัยผมอยู่ที่บริษัทเดลเนี่ย อันแรกเลยผมได้ทำงานที่ประเทศมาเลเซียครับ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมมีประสบการณ์ณต่างแดนนะ ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอง ความที่อยากไปเนี่ย เพราะว่าเราอยากทำงานบริษัทระดับโลกครับ แล้วด้วยความแบบ international อ่ะ เราก็มีความฝันเนี่ย เราอยากไปอยู่ Microsoft เราอยากไปทำงานอเมริกาอะไรเงี้ย มันก็แบบเด็กๆเนาะ คือทะเยอทะยานแบบเป็นตุเป็นตะไป แต่ต้องบอกว่าไอ้ความทะเยอทะยานพวกนี้แหละที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยมันเป็นในเชิงแบบคล้ายๆ telesales นะครับ ก็คือต้องโทรศัพท์เข้ามาขายที่ไทยงงไหม คือไปนั่งที่มาเลแต่มาขายประเทศไทย คือมันจะมีโทรศัพท์ในบริษัทอ่ะ เขาเรียกว่า วี โอ ไอ พี นะครับ ก็คือโทรแล้วมันจะ record ทุกอย่างได้เลยอะว่าผมเนี่ยโทรหาใครคุยอะไรหรือว่าใช้เวลากี่นาทีอย่างเงี้ยครับ แล้วมันจะต้องแบบลงบันทึกด้วยว่าแบบโทรหาลูกค้ากี่นาทีจริงไหม หรือว่าคุยอะไรกัน quotation ออกไหม คือสไตล์อเมริกันนะ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย มันจะต้องแบบวัดผลเป็นตัวเลขได้นะครับ กิจกรรมทุกอันจะต้องแบบส่งไปถึงยอดขายได้นะครับ ก็อันนั้นแหละเป็นครั้งแรกที่ได้ไปทำงานที่มาเลเซียนะครับ ก็อยู่มาปีกว่าๆ คือมันก็มีอะไรหลายๆอย่างเนาะ เรื่องเพื่อนด้วย เรื่องอะไรอย่างเงี้ย แต่เพื่อนเนี่ยต้องบอกเลยเพื่อนซีที่สุดของผมเนี่ยเป็นรูมเมทคนมาเลเซียนะครับ แล้วผมก็ดันเป็นพวกชอบผูกสัมพันธ์กับพวกต่างชาติอะ อยู่ที่เมืองปีนังนะครับ อยู่ที่ปีนังมาเลเซียเนาะ จอร์จทาวน์เนี่ย คือทำอะไรนู่นนี่นั่นเยอะมาก ส่วนใหญ่เพื่อนเนี่ยก็จะเป็นมาเลมาเลนะ กับคนจีนมาเลนะครับ รู้จักคนจีนมาเลที่ถึงขั้นว่าเขาทำธุรกิจขายเบอร์เกอร์แฟรนไชส์จนดังได้อะคิดดูดิ คือก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนแบบพาไปเจออีกเพื่อนนึงอย่างเงี้ย เคยจีบสาวจีนมาเลด้วยนะครับ <laughs> ต้องบอกว่ามันเหงาอ่ะ จะต้องแบบจีบสาวใช่ไหม เออไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือ ตรงนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับ ได้ใช้ภาษาเยอะมาก นะ ก็ผ่านไปนะครับ อันที่สองที่จะเล่าเนี่ยแหละคือของจริงละ อันนี้คือของจริงในการแบบต้องเซลล์ด้วยตัวเองนะ ผมได้ไปเป็น เอ็ม ดี บริษัทสตาร์ทอัพนะครับ ก็คือบริษัทผมเนี่ยระดมทุนได้แล้วก็ต้องขยายธุรกิจไป สิบสาม ประเทศนะ ผมเนี่ยสร้างทีมขายในประเทศไทยจนบอกเลยว่าเป็นที่หนึ่งนะครับ บริษัทผมนี่เข้าไปเจอลูกค้าที่ไหนเนี่ยไม่มีคู่แข่งแม้แต่รายเดียวครับ กุญแจแห่งชัยชนะก็คือเป็นเจ้าแรกๆ แล้วเป็นเจ้าเดียวที่กล้าเข้าถึงระดับ C level ในประเทศไทยนะ โดยเฉพาะพวก Marketing เนี่ยทีม Marketing เนี่ยแหละครับ คู่แข่งเนี่ยไม่เคยใช้วิธีเซลล์อะไรที่สู้ผมได้นะ อันนี้บอกเลยว่า เทียบชั้นกันเนี่ย ผมเป็นคนแรกๆนะครับ ที่ใช้ LinkedIn อย่างมีประสิทธิภาพในการนัดลูกค้านะครับ LinkedIn เนี่ยมันแชทหาลูกค้าได้นะ คิดดูดิแบบ เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะใช้ LinkedIn แชทหาหรือแม้กระทั่งว่าเจอเบอร์มือถือลูกค้าเนี่ย ผม cold call เข้าไปเลยครับ ผมแทบไม่เคยโดนปฏิเสธนะบอกก่อนเทคนิคนี้แบบ ทำคลิปไว้ให้ดูแบบนานมากแล้ว ก็ได้นัดกับระดับใหญ่ตลอดอะเวลาเข้าไป present แล้วของเรามัน work อะมันก็ต้องไวถูกไหมเพราะว่าคุณแบบเข้าถึงระดับ คนใหญ่ได้เร็วอะเวลาเขาชอบจริงๆอะตั้งงบหรือออกคำสั่งอะไรมันก็ ทำได้ไวมากนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญในเรื่องแรกนะครับ คือการใช้ LinkedIn ผมได้แต่งตั้งให้ดูภูมิภาค ซี แอล เอ็ม วี นะ ต้องบอกว่า Cambodia มาเลอะไรนะ Cambodia เมียนมา ลาว เวียดนามนะเขาเรียก ซี แอล เอ็ม วี นะครับ ประเทศเพื่อนบ้านมี สี่ ประเทศ ประเทศแรกเลยครับที่ผมจะบุกเข้าไปครับ คือเวียดนามนะครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ก่อนจะลงมือกันจริงๆเนี่ย เราก็ต้องไปแบบ survey ก่อนนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เริ่มมาจากการไปจัดอีเวนต์นะยุคนั้นมันเป็นยุคสตาร์ทอัพจริงๆ แบบมีอีเวนต์เยอะมาก แล้วคนเวียดนามเนี่ยคือกระตือรือร้นมากนะครับ ก็ไปจัดอีเวนต์ด้วยแล้วก็ไปแบบอาทิตย์หนึ่งนะครับ ทีนี้ระหว่างก่อนจะไปเนี่ยเหมือนเดิมครับ ไอ้เจ้า LinkedIn เนี่ยสุดยอดมาก LinkedIn เนี่ยมันสามารถ search หาคนในประเทศนั้นๆ ได้ที่เราต้องการตำแหน่งนั้นนะครับ ก็คือ Marketing Director ของเวียดนามถูกไหม ผมเนี่ยก็คือแชทไปเลยนะครับ ซึ่ง keyword ผมเนี่ยที่ทำให้ลูกค้าเขายอมเจอนะ อันนี้ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษหมดเลย คือผมบอกว่าเดี๋ยวจะบินไปเจอ คือนึกภาพไหม คุณอยู่ไทยอ่ะ แล้วคุณขอคุยกับเขา คุณบอกว่าคุณมี solution ที่ในไทยเนี่ยโคตรเจ๋งเลย เจ๋งมาก แบบทำให้กับแบรนด์เยอะมาก เดี๋ยวจะบินไปในช่วง week นี้สะดวกนัดไหมอย่างเงี้ย นึกออกปะแล้วมันก็ต้องเป็นคำพูดที่แบบ strong มากอ่ะ คือแชทไปหาด้วยนะ เป็นการบอกลูกค้าที่ strong มากแบบบอกถึงความแบบกูลงทุนนะเว้ย กูจะบินไปหามึง แล้วประเด็นคือตำแหน่งเราด้วยไง กู เอ็ม ดี บริษัทไอ้ห่าเงี้ย กูจะบินไปหามึงเงี้ยเขาก็ยินดีมากนะครับ สรุปคือ week แรกที่ได้บินไปเนี่ย มีห้านัดเลยนะครับ ก็คือแบบนัดแทบทุกวันอะ ผมอยู่ในโฮจิมินห์เป็นหลักนะครับ ก็คือไส้ง่อนเนี่ยแหละ โฮจิมินห์ก็อยู่ในเขตเขาเรียกว่าเป็นเขตอะเหมือนกรุงเทพก็คือแบบชั้นในอะมันก็เป็นย่านออฟฟิศนะ ก็ดีครับบรรยากาศที่นั่นคือมอเตอร์ไซค์แม่งเป็นพันคันเลยนะครับ ก็นั่ง Grab Bike เนี่ยนี่คือการเดินทางหลัก Grab Bike Grab Car พวกนี้นะครับ แล้วก็กาแฟเวียดนามอะไรเงี้ย แน่นอนครับ ผมก็ต้องเชิง business ที่สุดละ ก็คือการนำเสนอเนี่ยมันต้องใช้ภาษาอังกฤษหมดนึกออกไหมทีนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบพยายามแบบ present ให้เขาเข้าใจให้ได้อะอันนี้แหละคือความท้าทายนะครับ ซึ่งมันก็ไม่สนแล้วอะเราก็ต้อง present ให้มันได้อะซึ่งมันก็ทำได้จริงๆนะ อันนี้ก็คือส่วนของการนำเสนอ ทีนี้เราก็เริ่มโอเคเห็นตลาดหลาย ๆ อย่าง จะบอกว่าเวียดนามก็มีคู่แข่งผมเหมือนกันนะครับ เป็น solution คล้าย ๆ กัน แต่เราก็มั่นใจว่าของเราดีใช่ไหมก็ปักหมุดแล้วว่าจะบุกเวียดนามนะครับ ผมก็ต้องเช่าคอนโดนะ อันนี้ด้วยความว่ามันก็ต้องลงทุนใช่ไหมก็คือต้องเช่าหาคอนโดหาที่อยู่เนี่ย แล้วผมเนี่ยก็วางแผนว่าจะบินกลับไทยนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะ เพราะว่าค่าเครื่องบินเนี่ยมันประมาณพันกว่าบาท ไปกลับก็ประมาณสามสี่พัน ไม่เป็นไรครับ ผมก็อยากกลับบ้าน ไปเจอหน้าเมียเออทีนี้เนี่ย ระหว่าง weekday เนี่ย ผมต้องทำนัดด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับ ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้จ้างลูกน้องเนาะแต่ก็พยายามเริ่มสัมภาษณ์แล้ว ก็ไปได้ลูกน้องคนหนึ่งมานะ ชื่อโทนี่นะไอ้โทนี่ก็เป็นเวียดนามเลย มันก็ช่วยผมได้เยอะมากนะครับ ในการแบบให้ไป present ภาษาเวียดนาม หลักๆ คือผมต้อง train โทนี่เนี่ย ให้แบบ present เป็นนะครับ แล้วก็แบบพูดให้คล่องอย่างเงี้ย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้แข็งแรงภาษาอังกฤษขนาดนั้นถูกไหมคือถ้าโทนี่อ่ะ present เวียดนามได้ดีอ่ะมันจะช่วยให้ผมเนี่ยทำงานง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็โทนี่เนี่ยก็คือจะช่วยในเรื่องนี้นะครับ ได้มาแล้วลูกน้องหนึ่งคนนะ แล้วก็เริ่มทำงานเป็นทีมแล้ว ก็คือทุกเช้าเนี่ยก็จะมาเจอโทนี่ประมาณเก้าโมงนะครับ แล้วก็ไปหาลูกค้าร่วมกัน ผมเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นเซลล์ร้อยล้านที่ hunt อยู่แล้ว ผมก็คือหา lead ผ่าน LinkedIn นะครับ ซึ่งทีเด็ดกว่านั้นแล้วอ่ะก็คือการแบบต้อง call ลูกค้าแบบ cold call เหมือนกันเพราะลูกค้าก็ให้เบอร์มาถูกปะเราก็เลยโทรศัพท์ไปหาเลยนะครับ คิดดูดิแบบพูดภาษาอังกฤษอ่ะ my name is Pan เอ่อ hi Missus อะไรเงี้ย Missus เหวียน my name is Pan I would like to present the solution blah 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 นึกออกไหมก็ได้นัดนะครับ ช่วงนั้นคือนัดกระหน่ำ summer sale จริงๆอ่ะก็ LinkedIn เนี่ยแหละครับ เข้าไปเจอแบรนด์ใหญ่ๆ เยอะมากนะครับ ทีนี้เนี่ยต้อง work ขาที่ สอง เหมือนกันก็คือ partner เนาะโชคดีว่าโทนี่เนี่ยมันเป็นคนกว้างในวงการแบบ tech startup อ่ะ มันก็เอาผมไปแนะนำใครได้เยอะเหมือนกันนะครับ เจอแบบจนทุกวันนี้บางคนนี้เป็นใหญ่เป็นโตมากเลยนะครับ เป็นเจ้าของสตาร์ทอัพคือเก่งมากอ่ะ ก็ยังเป็น connection กันถึงวันนี้นะครับ อันนี้แหละคือ part ในส่วนของการหาลูกค้าเนาะ ความท้าทายก็มีเยอะพอสมควรนะครับ เช่นแบบ คือสิ่งที่ผมเหมือนแพ้สงครามเวียดนามเลยคือ solution ของคู่แข่งเนี่ยเขาคือเบอร์หนึ่งของประเทศเขาเลยนะ แล้วเขาเจ๋งกว่าเรื่องภาษาเนี่ยแหละ คือภาษาเวียดนามอ่ะเขาก็คือเจ้าของภาษานะ คือเร็วกว่าเราเยอะครับ ของผมเนี่ยมันก็แบบ มันก็ยังอั้นๆว่าแบบผมจะลงสุดตัวไหม เพราะถ้าลงสุดตัวเนี่ย ผมต้องจ้างทีมเวียดนามมาเหมือนที่ไทยอ่ะ คืออาจจะต้องเป็นสิบอ่ะ ซึ่งมันจะใช้เงินมหาศาลเลย นึกภาพไหม มันก็จะใช้เงินแล้วเราก็มองดูแล้วเนี่ยไอ้ solution ของเขาอ่ะ น่าจะครองประเทศเขาได้ อันนี้ต้องบอกงี้นะ เลยถอนกำลังนะครับ อันนี้ไปอยู่เป็นปีเลยเนี่ย ขายได้ประมาณ สามสี่ เจ้าเองก็รู้สึกไม่ค่อยคุ้ม คือมันแบบเจอคู่แข่งจริงๆอ่ะ โดยเฉพาะบริษัทเขาเรียก local เวียดนามเนี่ยผมเจาะแทบไม่ได้เลย บริษัทแบรนด์เวียดนามขนาดแท้ครับ แต่ไอ้ที่ผมได้เนี่ยมันจะเป็นบริษัทแบบบริษัทไทยที่มาลงทุนในเวียดนามเนี่ย เช่นเซ็นทรัลเช่นแบบไอ้กลุ่ม ซี พี อย่างเงี้ย หรือพวกบริษัทอินเตอร์นะครับ แต่ถ้าเป็นบริษัทเวียดนามแท้ๆไม่ได้เลยนะ ก็ลองไป survey ประเทศอื่นบ้างทำแบบเดียวกันครับ อย่างที่พม่าที่ลาวกับกับเอ่อเขมรเนี่ยคือใช้ LinkedIn หมดเลยครับ ต้องยอมรับว่าลาวเนี่ยบินไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ลาวก็ business เพิ่งกำลังโตนะครับ คือประชากรไม่ได้เยอะมาก ใน solution ผมเนี่ยไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ Cambodia ก็เหมือนกันครับ คล้ายๆกันเนาะ เมียนมานะครับ โชคดีว่ามีบริษัทไทยเนี่ย คือมีเขาแบบไปปฏิบัติการที่เวียดนามได้ด้วยเนาะก็เลยได้ลูกค้าที่ที่พม่าเนี่ยคือเจ้านี้ ก็โชคดีอีกอันนึงคือพม่าเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้แบบโอ้โหแบบแบบช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เจอแบบคนที่ทำสตาร์ทอัพได้เหมือนกันนะครับ แบบมีออฟฟิศมีแบบ marketing อะไรที่โอเคเลยนะครับ ผมได้ลูกค้าเนี่ยคือ Nestle นะนี่ต้องบอกว่า Nestle Thailand ก็คือแบบช่วยดูให้กับทางนู้นด้วย ต้องก็โชคดีมากนะครับ แล้วก็ค่ายมือถือแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็เลยได้ที่พม่ามา แต่พม่าเนี่ยโอเคไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศที่นู่นนะครับ ก็ใช้ partner นะ ระบบ partnership ในการแบบดำเนินงานเนาะก็จนกระทั่งผมเนี่ย ก็ยังไงตัวเลขที่ไทยก็ต้องดีอยู่ใช่ไหมแล้วผมถูกดึงตัวไปอยู่อีกสตาร์ทอัพหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็เป็นจุดสิ้นสุดนะกันนะครับ ของการแบบทำธุรกิจเขาเรียกว่าข้ามชาติเนาะที่ผมเคยทำนะครับ ก็คิดถึงช่วงเวลานั้นมากนะครับ อยากกลับไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยกำลังจะได้กลับแล้วนะ ก็คือผมได้ solution ใหม่ล่าสุดคือ เอ ไอ นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าเนี่ยความเจ๋งก็คือได้ partner ที่เวียดนามเรียบร้อยแล้วแหละ วิธีการผมก็เหมือนเดิมครับ ผมนั่งทำนัดจากไทยแล้วให้ partner เวียดนามเข้าไปคุยเลย โชคดีมากว่า partner เวียดนามขยันมากนะครับ มี pipeline ให้ผมเป็นสิบแล้วละนะ แล้วเดี๋ยวอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวเดือนสิงหาเนี่ยผมจะได้ไปเปิดอีเวนต์ที่เวียดนามเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นประสบการณ์ที่ผมเนี่ย จริงๆมันมีอะไรมากกว่านั้นอีก ผมเคยคุยกับพวกคนอินเดียอาหรับมาหมดแล้วนะครับ อย่างอินเดียนี่กระทั่งว่าบินมาหาที่ไทยด้วยซ้ำนะ คือจัดมาให้หมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะสำหรับคนที่สนใจโดยเฉพาะน้องๆที่แบบมีความฝันอยากไปทำงานต่างประเทศอ่ะ มีอะไรก็ถามผมได้เลยนะครับ หลังไมค์เนี่ยยินดีเล่าแบบหมดเปลือกเลย อันนี้ก็พยายามเล่าแบบโดยสรุปแล้วนะ เพราะถ้าให้เล่าจริงๆเนี่ยผมว่าเป็นวันนะที่เรื่องเวียดนามนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ แล้วพบกับคอนเทนต์กูนี่แหละเซลล์ร้านในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ